อ่ะแซคคะวันนี้มาร่วมงานอีกแล้วครั้งที่สองไทยฟุ้งกรุงไทย
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ได้มามอบเสียงเพลงนะครับความสนุกสนานให้กับพี่น้องที่มาซื้อของในวันนี้ครับผม
เมื่อกี้เดินไปเดินชมมีอะไรบ้างยังไงบ้าง
ได้แต่บักไข่ผำครับ ครับผมเพราะว่า ครับบักไข่ผำซื้อมาจากร้านอยู่ขอนแก่นเมื่อกี้นะครับ ครับให้เอื้อยไปซื้อให้ คือเชื่อไหมซื้อมากินคำเดียวหมดเลยฮะ ครับมันได้น้อยฮะ อร่อยอร่อยอร่อยครับซื้อบักไข่ผำไปครับผมแต่ว่า ชิมไปที่เขาทำสำเร็จแล้วแต่มันอร่อยผมก็เลยซื้อไปแกงเองที่บ้าน ครับผม
มีคิดจะซื้ออย่างอื่นไหม
อะไรนะครับ
มีคิดจะซื้ออย่างอื่นบ้างไหม
เดี๋ยวรอก่อนนะฮะครับผมเดี๋ยวรอตังค์จากผู้จัดการผมก่อนฮะครับผมผู้จัดการกำลังมาฮะครับผม
แต่วันนี้ก็มีร้านแบบเยอะหลากหลายเลยนะเนาะ
ครับผมหลากหลายเมนูฮะอาหารถิ่นที่ ใครที่คิดว่า ไม่เคยกินฮะครับผมต้องมาเลยฮะครับผมบางเมนูผมยังไม่เคยเห็นก็มีฮะครับผมอย่าง อาหารภาคใต้ฮะอาหารถิ่นซ่าซ่าแซ่ๆเนี่ยครับก็เยอะมากครับผมผมจำชื่อไม่ได้ครับผม
อ่ะงั้นเชิญชวนหน่อยค่ะงานจะมี2 วัน
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับ พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับผมสำหรับใครที่นะครับอยากรับประทานนะฮะ อาหารเก่าแก่นะฮะหรือว่าอาหารถิ่นที่ยังไม่เคยกินยังไม่เคยเห็นนะฮะแนะนำมาที่ไทยฟุ้งกรุงไทยเลยนะฮะ ในวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 กันยายนนี้นะครับผมรีบๆมานะฮะช้าอาจจะหมดหรือไม่ได้รับประทานเลยฮะของอร่อยอร่อยรอคนอยู่ครับผม
เห็นว่ากำลังจะทำเพลงอยู่ตอนนี้มาถึงไหนละ
ครับ เดี๋ยววันจันทร์นะฮะวันจันทร์เข้าไปอัดเสียงครับผมอัดแล้วก็ mix แล้วก็ถ่าย MV แล้วก็น่าจะรอปล่อยสิ้นปี ครับผมแต่ไม่รู้ว่าปีไหน ครับผม
ปีไหนไม่รู้
ครับก็น่าจะเร็วที่สุดครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้มีเพลงปล่อยออกมานานแล้วครับผม
เออแฟนๆถามอยู่ทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่ปล่อยแบบหายไปเลย
ครับผมก็ มันหลากหลายอย่างใช่ครับผมก็กิน แล้วก็นอนครับผมว่า มีไปเล่นคอนเสิร์ตนะแล้วก็ถ่ายรายการครับไม่ค่อยได้ทำเพลงครับผมช่วงนี้
ไม่ได้แบบว่าเอาดีทางด้านการแสดงแล้วใช่ไหมแบบย้ายไปอ่ะ
ก็มีครับครับผม ตอนนี้กำลังเล่นรอเล่นซีรีส์อยู่ฮะครับผม อันนี้มือผมมัน ครับมือผมมันไปด้วยฮะครับผม
เห็นว่ามีซีรีส์วาย
ครับซีรีส์บายผู้หญิงรักผู้หญิงฮะ ครับผมถ้ามือไม่มานะภาษาไทยไม่ไปเลยเนี่ย
ผู้หญิงเรียกยูริ
ยูริยูริยูริซีรีส์ยูรินะยูริ
ถ้าชายชายเรียก
ชายชายเรียกวายหญิงหญิงเรียกยูริ
ยูริ นี่แหละซีรีส์ยูริครับผม
ยูริเหรอ
แล้วเป็นยูริเหรอ
ผมเป็นเพื่อนยูริฮะ ครับเป็นเพื่อนสาวครับผม ครับเพราะว่า ซีรีส์เรื่องนี้น่าจะ วัตถุดิบคือผ้าแพรผ้าไหมจังหวัดอุดรธานีผมต้องได้ใส่ชุดผ้าไหมทั้งเรื่อง ครับผม
แต่เธอเล่นได้ใช่ไหมเป็นแบบ LGBT
LGBTQ แซ็คเรา acting ได้เลยรอด
มันก็นิดนึงฮะมัน เฮ้ย มันต้องพยายามครับก็ ดูจากพี่ดีเจนุ้ยจากใครหลายคนที่เขาขอโทษนะครับ ที่เป็น LGBTQ ครับผมนั่นแหละครับก็ดูไว้เป็นตัวอย่างครับผม
บทของเราเป็นประมาณไหนอะไรยังไงต้องไปประกบอะไรใครเป็นพิเศษไหมหรือว่า
ก็เป็นเพื่อนนางเอกเลยฮะครับผม ครับ
ตัวแรงไหม
ก็ผ้าไหมเลยฮะ
ผ้าไหม
ผ้าไหมแล้วก็สไตล์แบบยุโรปฮะ แบบ
ยุโรป
ครับผมแบบสไตล์แบบเมืองนอกนิดนึงแบบ พูดง่ายๆนะครับแบบกระเทยให้โซ่นะครับ ครับผมใส่ถุงเท้ายาวๆแบบเกือบบูทแล้วก็ใส่ผ้าไหม ครับผมแล้วก็ชุดไหมผ้าไหมอะไรประมาณนี้ครับ
เป็นไงเล่นแล้วมันแบบว่า
เขิน
เขินมากเลยมาก
มันก็มีบ้างครับเพราะว่า ผมเป็นสุภาพบุรุษเนาะครับเป็นผู้ชายแท้ๆมันก็ไปเล่นอันนี้มันก็เขินๆนิดนึงครับ ไม่ใช่ครับผม ครับ
5 4 3 2เอาใหม่
ครับผม
เขินไหมเขินไหมเขินไหมเอาใหม่เขินไหม
ตอนที่ไปเขาเรียกว่า ไปเรียนนะฮะ ไป casting ครับ มันก็เขินนะมันไม่ได้เลยฮะ
เอาเหรอ
ครับผม มันก็ได้แค่แบบ ป่วยห้างแบบ พายกระเป๋าอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆผมไม่ทำไม่เป็นเลยฮะ
แต่เหมือนนะ
ไม่เหมือนแล้วนะ
ดูยู Google มาฮะดู YouTube ครับผม
ไปรับ
เขาบอกว่าบทที่เขียนมาฮะ มันเขียนมาโดยเฉพาะผมโดยเฉพาะ เขาก็เลยต้องให้ผมมาไปเรียน เฮ้ย ครับ
ต้องมีแบบว่าเขาเรียกเจ๊ไปหรือต้องเรียกอะไรในเรื่อง หรือว่า
เป็นเพื่อนนะ ครับผมเป็นเพื่อน อยู่ในมหาลัยครับครับผมก็บทมันก็จะคอยแบบ support เพื่อนเตือนเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้ถ่ายทำไปถึงไหนอะไรยังไงแล้ว
ผมยังไม่ได้ถ่ายเลยฮะ
เอาเหรออันนี้คือแค่อันนี้เฉย
เพราะว่าผมยังใส่ชุดใหม่ไม่ได้ฮะ ครับผม
แต่เขาต้องไปแก้ชุดหรอหรือว่ายังไง
ผมเนี่ยต้องลดหุ่นครับ ครับคือ
โอ้แต่ก็ต้องลดหุ่น
ตอนที่เราวัดไซส์ฮะตอนนั้นผมยังหนัก60 กว่า 62 หรือ 64ครับผม ตอนนี้78แล้วฮะครับผม
แสดงว่าก็ต้องไปลดน้ำหนักอีก
ขับรถมา3 เดือนนะฮะ
แล้วลดได้กี่ขีด
ได้กี่โล
ยังเหมือนเดิมอยู่ฮะสงสัยตาช่างมันน่าจะเก่าแล้วครับครับผม
อย่างนี้เราต้องบอกกับกองไหมว่าแบบว่าพี่ไม่ขยายชุดไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเขาน่าจะ รอนานแล้วล่ะฮะ ไม่กล้าไปทักหรืออันนี้เขากลัวเขาไม่ให้เราเล่นครับผม
เขาเปลี่ยนตัวแล้วหรือเปล่าเราไม่รู้
อันเนี้ย นี่แหละที่ผมไม่กล้าถามกลัวเขาบอกว่าหนูไม่ต้องมานะลูกพี่เอาคนใหม่แล้วอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วมันกดดันไหมว่าเราต้องลดน้ำหนักเพื่อที่จะใส่ชุดในเรื่องให้ได้
กดดันครับพี่ กดดันตั้งแต่เขาบอกว่าลดน้ำหนักแล้วนะฮะ ตอนนี้ขึ้นมันก็ขึ้นแป๊บเดียวฮะ
เออ
ผม
ลงมันยากเลย
ขึ้นเดือนเดียวฮะตอนลด3 เดือนเนี่ย3 เดือนกว่านะครับ ผมยังไม่ลงสักขีดเลยตอนนี้ครับ ครับ
อันนี้ตอนนี้เรากำลังทำด้วยวิธีไหนยังไงออกกำลังกายหรือว่าควบคุมอาหารหรือยังไง
ไดเอทบ้างไหม
เพราะ3 เดือนมันลงมานิดเดียวเนี่ยเราจะทำยังไงบ้าง
งดอย่างเดียวฮะ ครับต้อง งดน้ำชาอย่างเดียวครับตอนนี้ครับผม
น้ำหวานน้ำเก๊กฮวยอะไร
ครับผม
ก็คือลดพวกน้ำ
อะไรที่มันเป็นหวานๆเหลืองๆผมชอบมากเลย
ก็ต้องลดนะเดี๋ยวมันจะนี่นะ
ครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันเขาครับครับผม
ต้องงดเจอเพื่อนด้วยไหมช่วงนี้เพราะว่าเดี๋ยวก็ชวนไปสังสรรค์อะไรอย่างนี้แต่มันก็ต้องกินต้องดื่ม
คือ ถามว่างดเจอเพื่อนไหมงดก็เหมือนเดิมฮะ ไม่เอารถเราไปมันก็มารับถึงที่บ้าน ครับผมอันนี้ผมไม่ได้เบ้าใส่ใครนะฮะครับผม
โอเคไหม
แต่เราคิดว่าเราลดทันใช่ไหมทันกับตามที่กอง
กำหนดเมื่อไหร่กำหนดเมื่อไหร่
กำหนดนะฮะตอนแรกกำหนดเขาให้เรามา2 เดือนฮะ ตอนนี้เลยมาเดือนกว่าแล้วฮะ ครับผมเลยมา3 เดือนกว่าแล้วตอนนี้ครับยังไม่ถ่ายเลยฮะ
แล้วเราจะได้เล่นจริงๆใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่ยอมลดน้ำหนัก
ถ้าผมพูดไปในวันนี้นะฮะ ถ้า แล้วเขาไม่ให้เล่น นั่นแหละดูเอาฮะครับผม ต้องรอดูเอาฮะครับ
ถ้าเปลี่ยนตัวแล้ว
ครับอยู่ที่วิสัยทัศน์ของผู้จัดแล้วนะฮะตอนนี้ ครับผม
โอเค
ครับผม
ให้เราได้เอาจะ
ตอนนี้เขาเมาแล้วนะ
แมว
เขาเมา
ไปครับหนึ่งนะหนึ่ง